จะถอนลงถอนเรื่องเรื่องกำไรข้อเท้านี่แหละ นะเขาก็เล่าให้ฟัง นะครับนะเขาเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยก็ไปไปร้องเรียนเหมือนกันเรื่องอ่าการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐมนตรีสมัยรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ย ท่านเลขารัฐมนตรีเนี่ยโทรมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้เอง นะ ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพฤติกรรมในการเรียกเงินของพี่ศรีเนี่ยที่ถูกกล่าวหาในคดีเนี้ย ถูกกล่าวหาว่าเรียกเงินเนี่ยหรือตบทรัพย์เนี่ย พี่ศรีเคย ทำเป็นครั้งแรกหรือว่าพี่ศรีทำมาแล้วหลายครั้ง นะเพราะว่าพี่ศรีชอบโพสต์เฟซบุ๊กโพสต์เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปร้องที่นั่นพรุ่งนี้กูจะไปร้องที่นี่ นะครับ แล้ววันๆเนี่ยพี่ศรีบอกล่วงหน้าหมดนะจะไปร้องเรียนใครจะไปที่แปดริ้วก็บอก จะร้องเรียนเกี่ยวกับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทก็บอกล่วงหน้า นะ ผมก็เลยมานั่งคิดว่าการโพสต์โพสต์เฟซบุ๊กบอกล่วงหน้าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปร้องคนนั้นคนนี้ เป็นการบอกล่วงหน้าหรือเปล่าว่า ถ้าสนใจจะคุยก็ติดต่อมาคุยได้อย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ พี่น้องว่าไงล่ะโพสต์เฟซบุ๊กเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปร้องคนนั้นไปร้องคนนี้ต้องการให้ติดต่อมาหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเลขารัฐมนตรีเนี่ยโทรหาผมเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าพี่ศรีก็เคยไปร้องนะเรื่องกำไร อี เอ็ม ของกระทรวงยุติธรรม นะครับและหลังๆนี่รู้สึกว่าจะถอนเรื่องไปหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับ นะที่โดนพี่ศรีเรียกเงินสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะ ตอนนี้พี่พี่พี่ศรีเนี่ยเป็นแค่คนที่ถูกกล่าวหา ใครที่เป็นผู้เสียหายนะครับ นะใครที่เป็นผู้เสียหายเคยโดนพี่ศรีเรียกเงินสมมุติว่ามีนะ ก็ไปที่กองปราบครับหรือถ้าไม่กล้าไปแจ้งติดต่อมาที่พี่เดก็ได้เดี๋ยวพาไปกองปราบ ไปแจ้งความเพิ่มได้สมมุติว่ามีนะ นะ นะครับสมมุติว่ามีนะแต่หลายๆคนก็มีการตั้งคำถามว่านักข่าวถามว่าพี่เดครับพี่ศรีสุวรรณเนี่ยทำเป็นครั้งแรกหรือเปล่า หรือทำมานานแล้ว นะครับ นะพี่น้องว่าไงนะทำเป็นครั้งแรกหรือทำมานานแล้วเพราะเดี๋ยวนี้พวกนักร้องเนี่ย ที่ชอบร้องเรียนบางคนเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยห้าวันไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรเลยร้องเรียนอย่างเดียว อาช่วงอาชีพพวกคนเหล่านี้ไม่มีเลยนะก็เลยถามว่าพวกมึงทำมาหาแดกอะไรกันทำมาหาหากินอะไรกัน วันๆเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยมึงร้องแม่งทุกวันมึงไม่ต้องทำมาหากินหาแดกอะไรเลยหรืออะไร อย่างผมเนี่ยก็ประกอบอาชีพทนายความ มันก็ต้องไปศาลไปว่าความไม่ใช่วันๆแม่งก็ร้องคนนั้นร้องคนนี้ร้องที่นี่ร้องที่นั่นมึงทำมาหากินหาแดกอะไรกัน พวกนักร้องทั้งหลาย ผมยังงงเลยนายพวกนักร้องทั้งหลายวันนี้ก็ไปร้องที่นี่ไปกองปราบไปนู่นไปนี่ไปอะไรกัน แล้วมึงมีอาชีพอะไรกันคนเหล่านี้ นะ นะครับมึงมีอาชีพอะไรกันทำไมมึงร่ำมึงรวยกันเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย นะมันมีการตบทรัพย์กันหรือเปล่ารายละสองสามล้านสามล้านอย่างกรณีนี้พี่ศรีถูกกล่าวหาว่า เรียกเงินจากท่านอธิบดีกรมการข้าวสามล้านต่อรองหรือล้านห้า ท่านอธิบดีบอกว่าเออเขาไม่ได้กระทำความผิดแต่ว่าการที่มาร้องเรียนเขาเนี่ยจะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงในราชการ นะเขาก็เลยต้องไปไงยอมจ่ายเพื่อสร้างหลักฐานหลังจากนั้นไปแจ้งกองปราบ ร่วมมือกับปปทปปชและก็อ่าแล้วก็ล่อซื้อล่อจับพี่ศรีจนได้พยานหลักฐานมัดแน่น จับได้แบบคาหนังคาขาวครับ คาหนังคาเขาเลยครับ นะจับกันแบบ คาหนังคาเขาเลยนะครับการจับ แบบคาหนังคาเขาเนี่ยคาบ้าน นะครับดิ้นหลุดยากนะ นะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะแสดงความเสียใจด้วยกับพี่ศรีครับวันนี้เกมครับ นะพี่ศรีครับ ผมชอบนะนักข่าวก็ถามพี่ศรีรู้สึกยังไงบ้างไหมคะ เออพี่ศรีรู้สึกยังไงคะพี่ศรีมีอะไรจะพูดไหมคะ พี่ศรีเรียกรับเงินหรือเปล่าคะพี่ศรีแม่งเงียบเลยพอไปถึงกองปราบพี่ศรีบอกผมโดนกลั่นแกล้ง ผมอยากจะบอกพี่ศรีนะใครก็จะไปแก่นกลั่นแกล้งมึง คนอย่างมึงหัวหมอจะตายห่าไหมศรีสุวรรณ นะคนอย่างมึงนี่โคตรหัวหมอเลยใครจะไปกลั่นแกล้งมึง พี่น้องว่ามีใครกล้าไปกลั่นแกล้งคนอย่างศรีสุวรรณไหม นะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครจะไปกลั่นแกล้งมึงศรีสุวรรณ นะมึงทั้งมีความรู้ทางกฎหมายทั้งรัฐศาสตร์ทั้งรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมาย วันวันหนึ่งร้องนักการเมืองร้องคนนั้นร้องคนนี้มึงร้องคนอื่นก็ไปทั่ว มึงมีความรู้ดีหมดอ่ะ นะเขาเรียกว่าอาชีพรับจ้างร้องเรียนหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นใครจะไปกลั่นแกล้งมึงศรีสุวรรณ นะถ้าถามถ้าถามผมส่วนตัวนะผมไม่เชื่อใครจะไปกล้ากลั่นแกล้งมึง คนอย่างมึงเขี้ยวจะได้หามึงร้องทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกใครจะไปกลั่นแกล้งมึงถ้าสมมติตำรวจกลั่นแกล้งมึงอธิบดีกลั่นแกล้งมึงนะถ้ามึงแน่จริงนะแล้วมึงคิดว่ามึงไม่ทำผิดมึงต้องฟ้องตำรวจ มึงต้องฟ้องอธิบดีเลยฟ้องหมดเลยมึงกล้าไหมล่ะ เออถ้ามึงกล้าเนี่ยกูจะเชื่อว่ามึงเนี่ยถูกกลั่นแกล้ง แต่เขาจับมึงได้คาหนังคาเขาเนี่ย นะถ้ามึงคิดว่าตำรวจกลั่นแกล้งมึงปปทกลั่นแกล้งมึงอ่าปปชกลั่นแกล้งมึงมึงแน่จริงมึงฟ้องเลยเนี่ยมึงกล้าไหมล่ะศรีสุวรรณ นะแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมไม่คิดว่าใครจะไปกลั่นแกล้งศรีสุวรรณได้มึงเขี้ยวจะได้ห่าไหม มึงเป็นนักร้องอาชีพ ความรู้ทางกฎหมายอะไรก็มีผมเชื่อไม่มีใครกลั่นแกล้งกูหรอกหลักฐานแม่งชัด เขามีทั้งคลิปวิดีโอคลิปอะไรต่างๆหลักฐานเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆนะ ไทม์ลงไทม์ไลน์นะครับงานเนี้ยเกม นะครับเกมครับเวรกรรมมาถึงแล้ว นะสังคมก็ตั้งคำถามว่าศรีสุวรรณเอ็งทำครั้งแรกหรือเปล่า นะเรื่องตบทรัพย์เนี่ยที่โดนกล่าวหาเนี่ยเอ็งทำครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเอ็งทำมานานแล้วนี่สังคมก็ถามนะ พี่น้องว่าไงล่ะทำครั้งแรกหรือทำมานานเวรกรรมแม่งมีจริงเนี่ย คนเราเนี่ยนะ ถ้าแม่งไม่ดีพอนะไม่สะอาดพอนะอย่าเสือกไปเที่ยวร้องคนนั้นคนนี้ นะถ้าไม่ดีพอไม่สะอาดพออย่าเสือกเที่ยวร้องคนนั้นคนนี้เวรกรรมแม่งจะตามทัน และงานนี้แม่งเต็มที่เลยเต็มแม็กเลย นะรายงานข่าวล่าสุดบอกโดนข้อหาอะไรเนี่ยสนับสนุน นะสนับสนุนเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริต นะครับนะข้อหานี้แม่งก็โดยทั่วไปก็สิบปีจำคุก นะรับโทษสองในสามก็เท่าไหร่นะหกปีกว่า นะ เอฟ ซี คิดถึงแย่เลยสมมุติว่าติดคุกนะหกปีเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี คิดถึงแย่ นะครับแล้วชอบอ้างว่ารักสถาบัน รักชาติรักศาสนา รักสถาบัน อ้างคนดีนะรักชาติศาสนาสถาบัน อ้างเป็นคนดีรักชาติ กลุ่มรักชาติรักสถาบันนะคนพวกนี้ชอบแอบอิงรักชาติรักสถาบันแอบอิงเบื้องสูงทั้งนั้น นะครับนะงานนี้คนดีทั้งนั้นนะเป็นไงรักชาติ นะเออนะรักชาติแต่เสือกโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์แล้วหลักฐานนี่แม่งชัดเกมแล้ว เองไม่ต้องไปร้องเรียนใครแล้วงานนี้แม่งจบเลยอะนะครับเกมอะนะครับก็ถูกกลั่นแกล้งก็ต่อสู้คดีกันไปอะ แต่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เป็นผู้บริสุทธิ์ที่มีหลักฐานค่อนข้างชัด นะเป็นผู้บริสุทธิ์ที่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่อง การถูกกล่าวหาเรื่องแรกรับเงินเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเต็มที่เลยเหนื่อยนะ ผมดูแล้วเหนื่อย นะผมดูแล้วค่อนข้างลำบากอืม ดูแล้วอาการหนักนะ นะดูแล้วจะไปไหวไหมเนี่ย ฮะไหวไหม เออไปไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยกองปราบเขาเตรียมแถลงข่าวเนี่ย นะผมก็อยากจะรู้นะ เรื่องราวความเป็นมายังไงรายงานข่าวที่ผมทราบเนี่ย อธิบดีเนี่ยเขาก็วางแผนมานานแล้วเอาเงินแสนอ่าสี่อ่าแสนสี่เนี่ยให้ทั้งสองอาทิตย์กว่าแล้ว หลังจากนั้นไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วขอศาลออกหมายจับก็แสดงว่าคดีมันมีมูล นะครับแสดงแสดงว่าคดีมันมีมูลแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ก็เขาก็เอาเงินส่วนที่เหลืออีกห้าแสนเนี่ย ล่อซื้อ แล้วก็จับกุมได้ คาหนังคาเขา นะผมดูแล้วมันจบแล้วคงไม่ต้องไปไปร้องเรียนใครแล้วมั้ง นะนะ นะครับหลักฐานค่อนข้างแน่นครับไม่มีใครเขาจะไปใส่ร้ายพี่ศรีหรอกเชื่อผมเนี่ยหลักฐานแม่งแน่นเลยระดับผู้กงผู้การไปจับ สามสี่หน่วยงานเลยสอบสวนกลางอะนะครับ นี่ก็เป็นเวรกรรมนะยังมีนักร้องเรียนนะครับอีกเยอะอีกหลายคนนะครับ ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆพี่ศรีเนี่ยยังมีอีกหลายคน ผมเชื่ออีกไม่นานในพวกนักร้องที่ไปชอบไปร้องเรียนตำรวจร้องเรียนข้าราชการร้องเรียนนักการเมืองไอ้พวกที่มีนโยบายตบทรัพย์เนี่ยก็ให้ดูพี่ศรีไว้ว่าวันหนึ่งท่านอาจจะโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์และโดนล่อซื้อ นะเพราะคนที่ร้องเรียนทุกวันเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีอาชีพ นะคือคนร้องเรียนทุกวันไม่มีอาชีพอาชีพมันก็คือการร้องเรียนรับจ้างร้องเรียนกับตบทรัพย์มีสองอย่าง คดีนี้พี่ศรีก็ต้องไปแก้นะครับว่าพี่ศรีไม่ได้กระทำความผิด นะและรู้สึกว่าเมียพี่ศรีจะโดนก็ไปด้วยนะเพราะว่ารายงานข่าวตำรวจบอกเมียพี่ศรีเป็นคนรับเงินหลังจากนั้นเอาไปให้พี่ศรีแล้วก็พี่ศรีก็พอจะโดนจับก็โยนเงินหนีแต่ไม่พ้นตาตำรวจเพราะเขามีกล้องวงจรปิด นะอืมนะครับนี่นะครับก็เป็นเวรเป็นกรรมของพี่ศรีนะครับ ก็ลำบากครับงานนี้ ดูแล้วเหนื่อยอ่ะ มีพี่ศรีมีเจ๋งดอกจิกจิกแล้วก็มีเนี่ยเจ๋งดอกจิกเนี่ยประธานกลุ่มรวมใจรักชาติไอ้พวกรักชาตินี่น่ากลัวนะ รักชาติจนน้ำลายไหลหรือเปล่าไม่รู้อีกคนหนึ่งชื่อนางสาวพิมพ์ณัฐฐาอดีตผู้สมัครสส พรรครัฐบาล นะมีทั้งหมดสามคนก็มีศรีสุวรรณเจ๋งดอกจิกประธาน กลุ่ม รวมใจรักชาติโอ้โหมึงอย่ารักมากเลยชาติเลยฮะ น้ำลายยืดกันเป็นแถวเลย เนี่ยนะนะครับ นะครับอ่านะครับคืนนี้นอนคุกไหมก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ประกันหรือเปล่าถ้าเขาคัดค้านประกันตัวไม่ให้ประกันก็นอนคุกนะครับพี่ศรีครับ นอนคุกก็ดีไปอย่างนะครับไม่ต้องจ่ายค่าแอร์เอง นะโอ้ยรักชาติน้ำลายยืดกันเป็นแถวเลยประธานกลุ่มรวมใจรักชาติ พอพอมีคนบอกว่ารักชาติเนี่ยกูผวาเลย นะคนก่อนก็มีแล้วเนี่ยรักชาติรักแผ่นดินเนี่ย ประสิทธิ์เจียวกกหรือใครนั่นก็รักชาตินะ อ้างเบื้องสูงเบื้องสูงกันติดคุกไปแล้วนี่พยายามจะแหกคุกประสิทธิ์ใช่ไหมเจียวกกหรือเปล่าอืมโอเลี้ยงข้าวผัดพร้อมแล้วครับอ๋อนะครับพี่ศรีถือเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่าครับอืม